จะลำดับนิดนึง โอ้ นี่พอดีมีระยะเวลา อันสั้น ในการฝึกซ้อม เตรียมตัวนะครับมีอยู่12คนด้วยกันนะครับ คนที่หนึ่งเป็นเด็กชายกิตินัท ชุ่มชื้น คนที่สองเด็กชายธนวัน กำหกิจ คนที่สามเด็กชายทาวินป้านภูมิ อย่ามองพี่ที่หันไปตรงนู้นที่ คนที่สี่เด็กชาย อัฐกร โคตหมี คนที่ห้าเด็กชายแทนคุณมั่นคง คนที่หกเด็กชายธนากรอินทิง คนที่เจ็ดเด็กหญิงธนัชชาศรีบุ คนที่แปดเด็กหญิงพรณภาป้านภูมิ คนที่เก้าเด็กหญิงธมนวัน มนทวัน บุญเจริญ นะครับและคนที่10เด็กหญิงหนึ่งธิดาคำมีมา11เด็กหญิงบุญทลิกาบุญมีและก็12เด็กหญิงนภัสวรรณจันสนาม มาในชุด ขอสามซ่าหน่อยครับ เสียงเพลงไม่มามันก็ไม่เต้น อุ้ยมาแล้ว อุ้ย
สิบล้อมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาขอสามซ่าหน่อยจ้า
ขอสามชาหน่อยครับ พี่ครับสามชาหน่อยครับ บีบแต่เต้นดังดังสับมันมันได้ไหมครับถ้าได้ขอบคุณครับจากใจ FC
เจ้า
ไม่รู้ว่าทำไม เป็นรถใหญ่ลูกเต้นรอแล้ว ชูสามนิ้วเป็นแถวยืนเรียงกันยังกะแดนเซอร์ รอรถใหญ่ผ่านมาตรงสายตาให้พี่โชเฟอร์ เตรียมโดดเจ้ารถเธอเดิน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 
ทำไมไม่เข้าตากรรมการเนี่ย เจ้า
ขอสามชาหน่อยครับ พี่ครับสามชาหน่อยครับ บีบแต่เต้นดังๆสับมันได้ไหมครับถ้าได้จะขอบคุณครับจากใจ FC ไม่รู้ว่าทำไมฉันรักใจลูกเต้นรอแล้ว ชูสามนิ้วเป็นแถวยืนเรียงกันยังกะแดนเซอร์ รอรถใหญ่ผ่านมาคงสายตาให้พี่โชเฟอร์ เตรียมโดดเด้าโลดเด้อ เด้อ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  ขอสามชาหน่อยครับ พี่ครับสามชาหน่อยครับ บีบแต่เต้นดังๆสับมันได้ไหมครับถ้าได้จะขอบคุณครับจากใจ FC ขอสามชาหน่อยครับ พี่ครับสามชาหน่อยครับ บีบแต่เต้นดังๆสับมันได้ไหมครับถ้าได้จะขอบคุณครับจากใจ FC
ไอ้เจ้าน้อยนี่เข้าตากรรมการ
ขอสามชาหน่อยครับ พี่ครับสามชาหน่อยครับ บีบแต่เต้นดังๆสับมันได้ไหมครับถ้าได้จะขอบคุณครับจากใจ FC
ขอสามซ่าหน่อยครับ เพลงนี้กำลังฮิตหลานผมที่บ้านสองคนเห็นรถใหญ่ๆไม่ได้ กดอยู่อย่างเงี้ยไอ้รถก็ไม่กดแต่สักทีพอกดแต่ใส่โอ้โหมันชักดิ้นชักงอเลยครับมันดีใจ โอ้ยเพลงนี้ก็ตอนนี้เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับมอบพวงมาลัยกับลูกกับหลานโอ้นี่เข้าตากรรมการลูกเข้าตากรรมการไปเลยไปรับพวงมาลัยครับใจเย็นครับพี่น้องครับใจเย็นครับคนละพวงคนละพวงนะครับพี่น้องไม่ต้องแย่งกันนะครับพี่น้องใจเย็นครับใจเย็นโอ้ยใจเย็นครับพี่น้องอย่าเดี๋ยวโอ้ยใจเย็น หันไปทางนู้นอย่าหันมาทางพี่หันมาทางนู้นเอาใจเย็นครับใจเย็นโอ้เดี๋ยวลูกลูกก้มลงก้มลงอุ้ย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 ระวังด้วยระวังด้วยโอ้ใจเย็นครับพี่น้องใจเย็นคนละพวงคนละพวงครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นโอ้ยอย่าแย่งกันครับอย่าแย่งกันโอ้ยอย่าแย่งกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยนี่นี่แม่เรียกลูกแม่เรียกมองแต่หน้าพี่อ่ะ เอาก้มลงลูกก้มลงเอ้ยนะจ๊ะกว่าจะตกเวทีโอ้ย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 เอาคนละพวงสองพวงพี่น้อง โอ้ยมีแต่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งนั้นเลย วันนี้พกมาเต็มที่ว่างั้นมาเชียร์ลูกเชียร์หลานกันโอ้โหตายยางก็ราคาดีข้าวก็ราคาดีมันก็ราคาดีโอ้ยคักหลาย โอ้ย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 ดูด้วยดูด้วยดูด้วยดูลูกดูหลานโอ้ยโอ้ย ปู่ย่าตายายก็เรียกจังเลยโอ้ยนี่เจ้าของฟาร์มก็มาด้วยว่าแล้วบ้านภูมิบ้านภูมิเป็นของลูกผู้ใด โอ้เอา สละหมูสักตัวก็ได้แล้วไม่เป็นไรหรอก แค่หมูตัวเดียว ทุ่มเทมันก็ไปลูกหลาน เลี้ยงมันเข้าไว้ให้มันอาศัยเขา มันไม่ไปไหนหรอกลูกหลานน่ะโตขึ้นน่ะมันได้อาศัยเราแน่นอน โอ้ยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกพวงเลยนะครับขอบคุณมากครับนี่แหละครับเป็นความสุขของ